สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจ๊กแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กก็วันนี้เป็นเมนูแกงอ่อมเนื้อ วัวนะครับนี่ครับประมาณ300 กรัมหั่นเป็นชิ้นไว้เรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเนื้อวัว ก็เดี๋ยวมาดูอันนี้เป็นพริกแกงอ่อมก็เป็นพริกแห้ง หอมแดงแล้วก็กระเทียมนะครับโขลกแค่พอแหลกหรือว่าเพื่อนๆถ้าขยันก็โขลกละเอียดเลยก็ได้แต่โจ๊กชอบให้มันมีชิ้นนิดนึงสีสันมันสวยดี มาดูผักนะครับ วันนี้ก็จะมี มะเขือเปราะ กะหล่ำปี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ อัตราส่วนต่างๆเดี๋ยวโจ๊กจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับ ผักอีกจานหนึ่งก็จะมีขอโทษผักกวางตุ้ง ต้นหอมซอย ใบแมงลักแล้วก็ ผักชีลาว เครื่องปรุงวันนี้ เกลือป่นครับ น้ำปลา แล้วก็อันนี้น้ำปลาร้านะครับเป็นน้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะครับเป็นกระปุกกระปุกที่เขาขาย พริกลูกโดด แล้วก็ข้าวคั่วครับเอาไว้โรยให้หอมๆถ้าใครไม่มีข้าวคั่วหรือว่าไม่ชอบข้าวคั่วก็ใช้เป็นข้าวเบือโขลกไปกับพริกแกงก็ได้ครับ มันช่วยให้น้ำแกงนัวขึ้นครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาครับ โอเคครับเดี๋ยวเริ่มเลยก็เปิดไฟเลยครับโอเคครับกระทะร้อนแล้วก็เป็น เครื่องแกงนะครับใส่ลงไปเลย เราก็ผัดจนหอมนะครับสักครู่หนึ่งมันจะฉุนหน่อยตรงนี้ นี่นะครับฉุนมากตรงนี้แล้วก็เป็นเนื้อนะครับที่หั่นเอาไว้ ใส่ลงไปผัดได้เลยครับ ฉุน ขอโทษทีครับ มันฉุนจังหวะลมมันตีสวนเข้ามาพอดี นี่ครับเราจะต้องผัดให้เนื้อมันสลดลงไปนิดนึงก่อนนะครับจะได้หอมๆกลิ่นเวลาเนื้อสัตว์มันไปถูกกับกระทะอะไรพวกนี้ นี่นะครับผัดมาจนเริ่มจะสุกระดับหนึ่งแล้วก็จะเป็น เกลือครับเอาไว้ปรุงรสนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ปรุงรสแค่เกลือกับน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลานะครับใบมะกรูด ตะไคร้ครับแล้วก็ข่า อันนี้ก็เอาลงไปผัดคลุกๆเริ่มกลิ่นหอมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนเราจะตุ๋นเนื้อเนี่ย เคี่ยวเนื้อสักครู่นึงเนี่ยเราจะได้เคี่ยวเจ้าเครื่อง สมุนไพรต่างๆไปด้วย นี่นะครับแล้วก็เป็น มะเขือเปราะ ใส่ลงไปเลย มะเขือเปราะเมนูนี้ต้องสุกนิดนึงครับมันจะได้ออกหวานเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ปรุงน้ำตาลเลยเราจะใช้ความหวานจากผักต่างๆ เสร็จแล้วนะครับเติมน้ำ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ผักต่างๆแล้ว นะครับหลังจากเติมน้ำก็เร่งไฟนะครับแล้วก็ กะหล่ำปีลงไปก่อนเลยอันดับแรกแกะนิดนึงโอเค ตรงนี้เราก็ต้องรอเดือดนะครับระหว่างที่รอเดือดก็จะใส่ผักกวางตุ้ง เพราะว่าอยากให้ผักกวางตุ้งมันสุกด้วยนะครับ โอเค ก็เร่งไฟได้ครับ เดี๋ยวตรงนี้เพื่อนๆต้องรอมันผักมันสุกสลดลงไปนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสแล้วก็โรยผักโรยต่างๆอีกทีนึงครับ ตอนนี้ผักสุกแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวโจ๊กจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ นิดนึง ตามด้วย น้ำปลาร้าครับ ให้นัวๆเลยเนาะแล้วก็ต้นหอมครับใส่ลงไปเลย ต้นหอมที่เราซอยไว้นะครับใส่เยอะๆจะได้หอมๆ ผักชีลาวครับนี่นะฮะ แล้วก็ใบแมงลัก ให้หมด แล้วเราก็จะรอให้ผักพวกนี้มันสลดลงไปอีกทีนึงนะครับ มันจะได้มีกลิ่นหอมแล้วก็เปื่อยทานได้ต้นหอมในแกงอ่อมนี้อร่อยมากเพื่อนๆลองทานดูครับ ถ้าคนที่ทานได้นะที่ชอบทานนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราก็ตั้งไฟอีกสักครู่หนึ่งครับ ระหว่างที่เราตั้งไฟเนี่ยเราจะ โรยพริกโดดไปด้วยพริกโดดคือพริกขี้หนูสวนนี่แหละครับเผื่อใครที่ ชอบความแซ่บแล้วอยากได้ความเผ็ดจี๊ดอีก นี่นะฮะ ตอนนี้กลิ่นจะมามาก คือกลิ่นแกงอ่อมมาเลย <laughs> ผักชีลาวลืม นี่ครับพอผักมันสลดลงไปกลิ่นหอมออกมาแล้วเนี่ย โจ๊กก็จะโรย ข้าวคั่วครับเป็นอันดับสุดท้าย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึง มันจะมีกลิ่นหอมของข้าวคั่วแล้วก็น้ำแกงจะนัวขึ้นมาอีกนิดนึงครับจากผงข้าวคั่วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ปิดไฟครับเป็นอัน เสร็จเรียบร้อยครับผม แกงอ่อมเนื้อง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับเพื่อนๆลองทำทานดูรับรองว่าแซ่บเสด็จสดน้ำคล่องคลอมากๆ เป็นกับแกล้มชั้นเยี่ยมเป็นกับข้าวชั้นเลิศครับผม วิธีทำไม่ได้ยากเลยครับอย่างที่เพื่อนๆได้ดูมาส่วนผสมเดี๋ยวโจ๊กจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับลองจดไปทำทานดู ติดขัดยังไงแนะนำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องนายโจ๊กด้วยนะครับแล้วเจอกันในเมนูถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ